ลิซ่าเปิดเคล็ดไม่ลับผอมหุ่นดีแบบนี้ต้องทำอะไรบ้าง เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จสุดๆสำหรับโซโล่เดี่ยวครั้งแรกของไอดอลสาวลิซ่าBlackpink หรือลิซ่าลลิสามโนบาล กับอัลบั้มลิซ่า First Single Album ลลิสา ตอนนี้มียอดขายทะลุ แปดแสน อัลบั้ม เท่านั้นไม่พอเพลงไตเติลลลิสาก็ทะยานเข้าสู่ หนึ่งร้อย ล้านวิวเรียบร้อยแล้ว และสร้างสถิติใหม่ให้กับ One iTunes มากที่สุดบรรดาโซโล่หญิง K-pop อีกด้วย ล่าสุดสาวลิซ่าได้เปิดเผยใจฝากบลิงทั่วโลกผ่านรายการ Out Now Unlimited ว่า ขอบคุณนะคะที่รอโซโล่ของหนูนี่ยังเป็นเพียงแค่การเริ่มต้น เพราะฉะนั้นก็ช่วยอยู่กับหนูไปจนกว่าหนูจะหมดโปรโมทเลยนะคะ รักทุกคนแล้วก็คิดถึงนะ หนูพยายามอย่างเต็มที่ในทุกๆอย่างเลยค่ะ แล้วหนูก็รู้ว่าขอบคุณแฟนๆของหนูมากๆจากใจจริง ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งนี้สาวลิซ่ายังได้มีโอกาสตอบคำถามมากมายสารพัดและหนึ่งในนั้นคือคำถามเรื่องหุ่นและสุขภาพ เพราะต้องบอกเลยว่าสาวลิซ่าเป็นคนที่มีรูปร่างสวย เพรียวบางตั้งแต่เด็กแล้ว ปัจจุบันลิซ่าเล่นกีฬาเป็นหลักเช่น พิลาทิส แล้วก็ใช้เวลาทุ่มเทกับการซ้อมเต้นด้วย ถึงแม้ว่าจะหนักแล้วก็เหนื่อยแต่ก็ต้องซ้อมไปเรื่อยๆค่ะ